เจ๊เอ๋ เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
ขอบใจจ้ะ ถนัดมืออยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ
เมย์ นี่แกทำอะไรเนี่ย
เป็นไง ชอบปะ เจ๊อะเปิดร้านวันใหม่ ฉันมาอวยพรน่ะ ปังปะ
มันดี เปิดร้านวันแรก ก็เลยมาอวยพร แต่ฉันไม่ได้อยากเจอแก ฉันอยากเจอลูกค้าคนอื่น ฉันเบื่อขี้หน้าของแกยายเมย์
หืมเจ๊ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ เมย์อุตส่าห์ไปเช่ามาสคอตมาให้เลยนะ เจ๊พูดแบบเนี้ย ไม่เสียใจนะ
เสียใจ ก็แกมาทีไรอ่ะ ฉันนี่ไม่เป็นทำมาหากินเลยสักอย่าง แหมเมาเรื่องชาวบ้านทั้งนั้นอ่ะ ทั้งวันเลย ไม่ได้ทำมาหากินอะไรทั้งนั้น ทั้งหมู่บ้านเนี่ยแกเนี่ยที่สุดแหละ
เอ้า เจ๊เจ๊พูดแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันน่ะมีเพื่อนเป็นเจ๊เอ๋ฉันก็ต้องขี้เมาตามเจ๊สิ ถูกปะ
นี่ว่าฉัน
อืมอ่ะหยอกหยอกเจ๊เจ้ากันเนอะ เจ๊ วันเนี้ย ฉันไม่ได้มาอวยพรเจ๊อย่างเดียวนะจ๊ะ ฉันมีเรื่องมาเมาด้วย ออกมานี่มาเล่าให้ฟัง
แนะ จั่วหัวมานี่รู้เลย เมาเรื่องชาวบ้านตลอด ขี้เมามันเราอะวันวันๆหนึ่งน่ะ
อ่ะมานะมาเร็ว เจ๊นั่งนี่ดิ อ่ะนั่งนี่ หืม นี่เจ๊
แกสารแหน่เรื่องใครอีก
เอาเจ๊ไม่อยากฟังเหรอ เรื่องอีพิงอะ เอา ไม่อยากฟังจริงอะ ไม่ใช่โอเอตัวจริงแน่เลย คายโอเอตัวจริงออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ไม่อยากฟังจริงเหรอเจ๊ อะ ไม่อยากฟังไม่เล่าก็ได้อ่ะสิบปากอะนะ
ยายเมย์ เล่ามาสิ ยายพิงค์มันทำอะไร โดนผู้ชายทิ้งใช่ปะ ยายเมย์
อืม อืมอืมอืม
เออรูดซิปปากออกแล้วเล่ามาสิ
ได้ละ อย่างเงี้ยค่อยเป็นโอเอตัวจริงซะหน่อย คิดเพิ่มกันนะเราเนี่ย
ยายเมย์นี่แกจะหาเรื่องฉันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
คืออย่างงี้ ฉันอะไปเดินตลาดใช่ปะ แล้วฉันเจออีพิงค์อยู่กับเด็กด้วย
ฮะ ยายพิงค์กินเด็กเหรอ
เนี่ย ตอนที่ฉันไปซื้อแตงกวาใช่ปะ แล้วแบบ อุ๊ยเจ๊ ร้านเจ๊มีแตงกวาพอดีเลย ไปตำให้หน่อยดิ อยากกินตำแตงอะ
เอ๊ะ แกจะขัดจังหวะทำไม แกจะมาหิวเลยตอนนี้ เล่าก่อนแล้วค่อยกินได้ไหม
ก็คนมันหิวอ่ะเจ๊เนี่ยหิวแล้วก็ไม่มีแรงอ่ะทำไงอ่ะเนี่ยปากก็จะขยับไม่ได้แล้วนะหิวอ่ะตำให้หน่อยดิ
แล้วแกแบกชุดมาสคอตแกมาได้ไงฮะ
อ๋อก็แรงทั้งหมดที่ฉันมีอ่ะฉันแบกไปหมดแล้วอ่ะน่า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 
โว้ย เดี๋ยวไปทำให้ก็ได้ นั่งรอตรงนี้นะ
จ้ะ เร็วๆนะ
จริงเลยนะแกนี่
จะได้กินฟรีละ เร็วๆดิเจ๊ โกรธกูปะเนี่ย เบาๆเจ๊เละหมด
พี่มันเอาแตงกวาไปทำอะไรวะ ทำนี่เหรอเฮ้ยไม่ใช่ ถนัดมืออยู่นะเว้ย น่าเกลียดอะ ปากแซ่บมากใช่ไหม ได้ เบาๆไปเลยพริก10 เม็ด อร่อยปากลำบากตูดกันไปเลย อ่ะตำแตงแถมข้าวให้ด้วย
น่ารักที่สุดเลยเจ๊
ไหนเล่า
แป๊บหนึ่งสิ <coughs> ไหนข้าวอุ๊ยมีข้าวจริงด้วย นี่เจ๊ คือเรื่องเป็นอย่างนี้ฉันน่ะไปตลาดใช่ปะฉันตั้งใจจะไปซื้อแตงกวาไว้เจ๊แต่แบบพอไปถึงร้าน นึกขึ้นได้ว่าต้องซื้อมะนาวด้วยฉันก็เลยถามเจ้าของร้านว่าเจ๊เจ๊เจ๊มีมะนาวอีกไหมจ๊ะเขาบอกว่าช่วงเนี้ยไม่มีมะนาวขาดตลาดให้ฉันอะไปซื้อกับอีกเจ้านึงแล้วฉันก็แบบอ๋อเซ็งมากเลยอะต้องเดินหลายร้าน จังหวะนั้นแหละ ฉันหันควับใช่ปะแล้วแบบไปเจอเว้ย
เจออีพิงเนี่ยกับผู้ชายแบบพรากผู้เยาว์อายุ15อย่างนี้ใช่ไหม
เปล่า เจอร้านไก่ทอดข้างๆอะเจ๊หอมมากเลย
ว้ายอีนี่
อย่าเพิ่งขัดสิกำลังเล่ามันเลยเนี่ย ไก่ร้านนะหอมหอมแกแล้วจะแบบฉันหิวมากเลยคือแบบ
แล้วยังไงอ่ะ แกก็เลยไปซื้อไก่ มันหอมๆใช่ไหมซื้อไก่ปุ๊บเจอพิงเดินกับผู้ชายเลย
เปล่าอีกฉันเห็นว่าไก่ทอดร้านนั้นมันแห้งมากเลยเจ้ไม่อร่อยก็เลยไม่ซื้อ
สรุปเล่าเพื่อไม่ได้อยากรู้เลย
ใจเย็นสิเนี่ยกำลังเจอละ ฉันน่ะก็เลยเลี้ยวไปอีกซอยหนึ่งเจ้ไปซื้อน้ำส้มคั้นจ้าจังหวะนั้นแหละเจ้เอ๋ย แล้วฉันก็เห็นว่าไอ้พิงอ่ะ มันยืนข้างๆเด็กเว้ยเจ้ แล้วแบบ เด็กคนนั้นนะมันแบบว่า
เด็กเด็กแบบรุ่นยังไงอ่ะ15งี้ไหม15 16 18หรือว่า20 20ปลายๆอะไรอย่างงี้ปะ
อ่ะเจ๊แป๊บนึงนะหิวอ่ะขอกินก่อน
แกนี่มันขัดเหลือเกิน ลีลาอะไรขนาดนั้นนะเล่าให้มันจบๆได้ไหม
แป๊บนึงดิเจ๊ ให้ฉันอะกินเสร็จก่อนแต่ถ้า เจ๊ทำหน้าแบบเนี้ยไม่อยากรอฉันกินอะเจ๊ก็ ไปเปิดร้านก่อนก็ได้นะ แล้วถ้าเมย์อะกินเสร็จเมย์ค่อยเล่าต่อเนาะ
ไม่ได้อยากรู้เลยมั้ง ฉันเนี่ยหูผึ่งตั้งแต่แกเข้ามาละอยากกินตำแตงก็ไปตำให้แถมข้าวมาให้ด้วยไม่อยากรู้เลยมั้ง ยิ่งเรื่องอีพิงนะฉันต้องรู้ให้ได้ ว่ามันเป็นคนยังไงยิ่งมันไม่ดีเนี่ยเรื่องฉาวของมันเนี่ยฉันจะไปป่าวประกาศให้ทั้งหมู่บ้านรู้กันให้หมดทีนี้แหละ เขาจะได้รู้เลยว่าอีพิงมันเป็นคนไม่ดี งั้นเนี่ยตำแตงกับข้าวเนี่ย ฉันเลี้ยง
อุ๊ย จริงนะเจ๊ พูดแล้วนะ เลี้ยงฟรีนะเจ๊
เออเซ แหมพูดว่าเลี้ยงนี่ ระริกระรีมีแรงขึ้นมาเลยนะ
แน่นอนสิของฟรีอ่ะ ก็ต้องมีแรงสิเจ๊เนี่ย ฉันอะเจอยายพิงค์นะ มันจับมือเด็กนี้เลยนะเจ๊
จับมือเด็กเลยเหรอ แล้วจับในตลาดนี่นะว้ายมาสีมันถลิงแล้วคนในตลาด react เป็นไงมาพอเห็นมันจับอะเห็นไหมฉันบอกแล้วยายพิงค์มันเป็นคนไม่ดีแล้วเด็กคนนั้นยังไง ที่น่ารักไหมตัวเตี้ยตัวสูงหรือยังไง รูปร่างอะ
เด็กคนนั้น ขาวมากเจ๊ผิวเนียนมากเลย
ถามรูปร่างตอบผิวขาวเออผิวขาว ทรงอย่างแบดไหมนักเรียนใช่ปะแล้วเป็นไง ตาตีเป็นสายเอเชียปะหรือว่าสายฝอฝรั่งอะ
ถามละเอียดขนาดเนี้ยสงสัยต้องให้ดูรูปแล้วแหละ ฉันถ่ายรูปไว้อยู่เจ้
จริงเหรอ นี่แหละมีรูป หลักฐานชั้นเลิศเลยที่ฉันจะไปเล่าให้ทุกคนฟังได้อ่ะแล้วยิ่งอย่างนี้นะแม่ฉันต้องรู้คนแรก นี่เอามาสิไหนดูหน่อย
แต่จะว่าไปอ่ะจะให้เจ้ดูรูปง่ายๆแบบเนี้ย มันก็ยังไงไงอยู่เนาะ
เน่ พูดอย่างนี้จะเอาอะไร
เจ้ ฉันอยากกินไก่ย่างอ่ะเจ้ไปย่างให้หน่อยสิ
ไปย่างเองไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวหน้าดำเจ้หน้าดำอยู่แล้วเจ้ไปย่างให้หน่อยสิ
แกนี่นะ เออเดี๋ยวย่างให้ก็ได้ แต่เอารูปมาก่อน
พูดแล้วนะเจ้แต่ว่า ไก่ย่างขอฟรีด้วยได้ปะ
แกนี่มันได้คืบจะเอาศอกจริงๆเลยนะ
นะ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 
ไม่ดูแล้ว
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ๊เจ๊เจ๊ฉันแค่ล้อเล่นเจ๊ก็ใจดีให้สุดหน่อยสินะเนี่ยอะให้ดูรูปเลย
ไหนรูปมาได้ยัง
แต่ว่า อยู่นี้แต่ว่าเจ๊ที่พูดมาทั้งหมดน่ะฟรีจริงนะกระเทยพูดคำไหนคำนั้นไม่กลับคำนะเจ๊นะ
เออ เจ๊เอ๋สักอย่างเนี่ยพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
อ่ะรูปนี้
เอิ่ม อีเม อีพิง จูงมือเด็ก
ผิวเนียนด้วย
เฮ้ย นี่มันเด็กแต่เด็กเบบีอยู่แล้วเนี่ยที่มันจูงมือเนี่ยฮะ อะไรของแกฮะ
ก็มันจริงไหมอ่ะเจ๊ ฉันพูดตรงทุกอย่างเลยนะทั้งขาวทั้งเนียน
ผิวเนียน แต่เล่าเพื่ออะไรจะไม่ได้อยากรู้เรื่องนี้
ก็เจ๊อยากรู้ว่าฉันก็ต้องเล่าอ่ะเจ๊เคยบอกฉันว่าถ้าไปที่ไหนแล้วเจอยายพิงมันน่ะถ่ายรูปมาด้วยแล้วก็มันเล่าให้เจ๊ฟังด้วยอ่ะฉันทำให้แล้วเรียนสายตรงด้วยไม่ชอบเหรอเจ๊
ใช่เจอเรื่องอีพีต้องมาเล่า แต่ไม่ใช่เรื่องดีเรื่องฉาวของมันแกนี่ กินอะไรเข้าไปฮะวันๆเนี่ย ฉันอยากรู้เรื่องที่ไม่ดีแค่นั้นไม่ใช่เรื่องที่มันทำดี
อ๋อ งี้นี่เองรอบหน้าเนาะเจ๊เนาะ แต่ว่าเจ๊ ไก่ย่างอ่ะไปทำดิฟรีนะ
เออ
โอ๊ยเดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจละ เจ๊ใส่ถุงนะฉันห่อกลับบ้านอันนี้ด้วย
ก็ได้
กินฟรีละ สู้ๆนะเจ๊ เดี๋ยวฉันจะเชียร์อยู่ตรงนี้
วันๆนี่คือจะเอาศอกจริงๆมึงนี่นะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอก
น่ารัก ขอบคุณนะคะเจ๊เอ๋ มาสคอตเนี่ย ฝากไว้หน่อยนะเดี๋ยวฉันไปเอาที่บ้านเจ๊นะเจ๊เก็บกลับไปให้ฉันด้วยนะจ๊ะ Thank you.
ฝาก คุณลุงนี่ยิ้มน่ารักจังเลย เวลาเขาใส่เขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ ลองดูสิ เออดีดีดีอ้าวแล้วอีกทีนี้ก็ไม่เห็นแล้วไง ไปไหนล่ะ